สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ DVIP ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด TTICCC เรามาดูสิ่งที่จะอัปเดตในอนาคตของ ROX นะครับ อัปเดตใหญ่อยู่ไต้หวันนะ ซึ่ง C เราก็มาแน่ ๆ มีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ค่อนข้างยาวเหยียดเลย นินล่าได้โพสต์เป็นภาษาอังกฤษไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเพิ่มเติม ไอการอัปเดตไอคลาส4เนี่ย จะแบ่งออกมาเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกก็เอามาแล้วในวันที่ 15 ตุลาคมนะ ก็เป็นอาชีพ4-1 ทั้งหลาย 6 อาชีพ ถูกไหมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 6 แล้วก็อีก4 6 แล้วก็ 4 ก็คือเหลืออีก 2 ช่วงใช่ไหมก็คือช่วงต่อไปก็เป็นอีก 6 แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นอีก 4 ก็คืออีก 6 ก็คือ4-2 อีก 4 ก็คือซุปโน Gunslinger นินจาไทควันโด จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ as soon as possible ผู้เล่นถามเลยนะครับว่า เฮ้ย อาชีพที่แม่งมีคลาส4อ่ะก็คือพวก4-1เนี่ย มันก็จะแข็งแรงกว่านะเซ stronger เก่งกว่าว่าง่ายเก่งกว่าอาชีพที่มันไม่มี4-1ใช่ไหม อาชีพคลาส4แล้วก็ not fair นะ not fair ก็คือไม่ยุติธรรมเลย ทีมงานตอบว่าใช่เลย เขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีอาวุธเงา Shadow Content เนาะอาวุธเงา ที่เกี่ยวข้องกับ skill คลาส4ด้วยในอนาคตหลังจากที่คลาส4นั้นมีครบทุกอาชีพแล้วแสดงว่า เดี๋ยวให้เห็นแน่นอน ฉะนั้นไอ้4-1ที่ปล่อยออกมาก่อนเนี่ยน้ำจิ้มยังไม่เปิดทั้งหมด อาวุธเงา เดี๋ยวมีแน่ แต่รอก่อนนะ แต่รอก่อน ไอ้ที่ออกมาตอนนี้4-1อ่ะ มันยังไม่ใช่เป็นพลังที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีอาวุธเงาตามมา มีนู่นมีนั่นตามมานะ เสริมตัว skill คลาส4ด้วยนะครับ อันเนี้ยยังไม่ใช่ True Power พลังงานที่แท้จริง รอไปก่อน รอจนกว่าจะครบทุกอาชีพ ต่อไปจะพูดในเรื่องของ Multiple Career Development 2.0 ยาวมาก คือจะพูดในเรื่องของการเล่นหลายอาชีพ ระบบใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคต เปลี่ยนง่ายขึ้นแต่มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามา Enchanting Mark กับ Pet Awakening นะ have been put on the development agenda พอถามทีมงานว่า long term ล่ะ เป็นยังไง การพัฒนาแบบระยะยาวล่ะจะ optimize gameplay rework gameplay MVP mini boss optimization ปรับใหม่เยอะเลยอ่ะ MVP mini ก็จะปรับใหม่ ระบบ Tag Boss ก็จะทำปรับใหม่นะฮะ ในอนาคตนะ Optimize PVE Season ด้วยก็คือระบบ Season ก็จะปรับใหม่ระบบ PVP จะ add เพิ่มมีระบบ PVP Season ด้วยในอนาคตเอา Improve Core Gameplay ปรับปรุงคอนเทนต์ในเกมหลักแล้วก็ลดนะลดจำนวน gameplay ที่ผู้เล่นจะต้องเข้าร่วมในแต่ละอาทิตย์ลง เพื่อลดภาระของผู้เล่น เอาเรื่องเอาเรื่องช่วยเหลือผู้เล่นนะฮะในแง่ของการลดนะ gameplay ลดจำนวน gameplay ที่ผู้เล่นจะต้องเข้าร่วมในแต่ละอาทิตย์เพื่อรับของรางวัลใช่ไหมลดลงครับ นี่ฮะ ตอบโจทย์ Finally กิจกรรม Return นะคิดว่าอย่างนั้นนะ คูณ EXP อะไรเงี้ย มันจะมีมากขึ้นนะ แล้วก็ collab กับ ReZero นะครับประมาณนี้ก็จะเอาพวกกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้เล่นน่ะว่าง่ายๆเลยนะ สรุปง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็น EXP คูณคืนภาษีตลาดกลางอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมั้งเออ จะมีบ่อยขึ้นในอนาคต สาระสำคัญเลยนะครับสำหรับการอัปเดต การพูดคุยพบปะ Q&A ของทีมงานไต้หวันเลย ที่ผมว่ามันน่าจะมาอยู่ในเซิร์ฟ SEA ด้วยนั่นก็คือตัวระบบหน้านี้แหละนะสำคัญสุดละผมว่าหลักๆเลยนะ อาวุธเงาคุณจะทำแค่อาชีพเดียวเราได้หมดเลย แต่ผมไม่การันตีนะ มันยังไม่ firm ว่าเป็นในลักษณะไหนนะกรณีที่หนึ่งคืออาชีพเดียวได้ทั้งสายก็คือ Knight มี 3 สายหอกดาบดาบโล่ใช่ป่ะก็ได้หมดเลย แต่มันจะมีกรณีหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจแบบนั้น นั่นก็คือ 1 ตัวละครปลดเงาได้หมดเลย อันนี้มันก็จะแบบว้าวซ่ามากนะ ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะ คุณทำเงาตัวเดียวจบทุกอาชีพ ซึ่งถ้าตามที่นินล่ามันแงะมานะ One Shadow per job เนี่ย มันไม่ได้ per character ถูกปะ per job per job ก็คือต่อหนึ่งอาชีพ แสดงว่าถ้าตามนินล่านะ มันหมายความว่าแค่อาชีพใครอาชีพมัน แล้วก็ปลดทุกสายของอาชีพนั้น ประมาณนี้ แล้วก็loadout แบบใหม่การสลับสายง่ายขึ้น แล้วก็จะมีอันใหม่ขึ้นมาก็คือ Enchanting Mark แล้วก็ Pet Awakening ระบบปลุกพลัง Awaken Pet สัตว์เลี้ยงน่าจะใช้เงินอีกแน่นอนนะครับสองระบบจะเข้ามาใหม่ในอนาคตเลยนะ เป็น 2 ระบบใหม่นะ ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับEnchanting Mark ใครรู้ใครมีข้อมูล RM RO อะไรมีไหมนะมาแชร์ได้ ประมาณนี้โปรดติดตามคลาส4ต่อแหละคลาส4มันยังไม่เสร็จนะ คือมันออกมาเป็นแบบออเดิร์ฟอยู่นะเป็นออเดิร์ฟอยู่ว่าง่ายๆนะครับ ผมว่ามันกำลังเร่งพัฒนาต่อเลยครบรอบ 4 ปีไต้หวันสิ่งที่น่าสนใจ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ